สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ Family Esan อยู่ที่ ปันหวานแคมป์กราวด์ครับ อำเภอสวนผึ้ง จังหวัด ราชบุรีครับ มื้อนี้เรามากางเต็นท์ครับพี่น้อง กางเต็นท์ ริม ลำธารครับ ลำภาชีครับ น้ำใสๆไหลเย็นๆเลยพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ภายในลานกางเต็นท์ครับ นี่เต็นท์ของเราครับเมื่อคืน อากาศตอนนี้ เจ็ดโมงเช้าครับ ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า องศาครับ เย็นขนาดเลยพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศภายในลานครับ ปันหวานแคมป์กราวด์ อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี บรรยากาศดีมากครับพี่น้อง Family Esan ก็ มารับพาลูก มารับลมหนาวครับ เปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวนอกบ้านบ้างครับ นี่ครับพี่น้อง ลำธาร น้ำใสไหลเย็น คนมากางกันหลายอยู่เด้อครับพี่น้อง ฟังเบิ่งครับพี่น้องเสียงน้ำไหล นอนฟังเสียงน้ำไหลนี่ มันก็ฟินไปอีกแบบครับ อากาศก็ดี คืนนี้หมอกก็ลงหนาครับพี่น้อง ผ้าเต็นท์ก็เปียกเลยครับ บรรยากาศภายในลานร่มรื่นดีครับ เป็นลานหญ้าเขียวร่มไม้ หลายขนาดครับ ร่มรื่นครับ นั่นครับก็สิมีคนกาง เป็นหย่อมเป็นหย่อมไป ครับผมเดี๋ยว Family Esan ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ครับเดี๋ยวจะขออนุญาตไปเฮ็ดกับข้าวเช้ากินกันครับพี่น้อง แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ